เป็น กุฏิของพระโมคคัลลานะ เป็นผู้เลิศ ใน อิทธิฤทธิ์ เป็น อัครสาวกเบื้องซ้าย ของพุทธเจ้า เป็นผู้ได้ มีบุญมีกุศล เป็นผู้ ช่วย ในการ เผยแผ่ในการที่จะ ทำหน้าที่ของอัครสาวก ของพุทธองค์ ที่ เหมือนเช่นครั้งหนึ่งที่ท่านได้ ช่วยพระพุทธเจ้าคือไปปราบ เศรษฐีขี้เหนียว ที่นาลันทา ก็ใช้พระโมคคัลลานะเหาะไปเพื่อจะ ทำให้เศรษฐีเคารพศรัทธา แล้วก็ได้สำเร็จผลทำให้เศรษฐีได้สำเร็จ โสดาบัน นั้น กุฏิของท่านก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์ที่ให้เราได้รำลึกถึง พระสารีบุตรนั้นท่านพระโมคคัลลานะท่านได้ เป็นเพื่อนกับพระสารีบุตร แล้วก็ท่านได้เป็น เรียกว่าหลังจากบวชมา7 วันท่านก็ได้สำเร็จ โสดาบันที่ถ้ำกาลศิลาแล้วก็นิพพาน ที่ถ้ำกาลศิลา อันนั้นที่ท่านมาอยู่ ที่วัดเชตวันก็ได้อาศัย สถานที่อาศัย บุญคันธกุฏิเป็นอาศัยกุฏิ ทำที่ ในวัดเชตวันแห่งนี้บางทีว่าเป็นที่ ร่มรื่นเหมาะแก่การที่จะ อยู่อาศัย สาวกก็ช่วยพระพุทธเจ้า ในด้านต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญที่เราได้ มารู้มาเห็นเข้าใจ ในกุฏิของท่านหรือว่าใน ของพระเถระต่างๆที่ ของ บริเวณ ที่ วัดเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ ในครั้งก่อนก็มีพระเยอะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็เป็น โบราณสถาน ของ สถานที่ ก็ไม่มีพระไม่มีอะไรก็มีแต่ มูลคันธกุฎีหรือว่ากุฏิแนวที่ต่างๆทางกรมโบราณคดีเขา มีข้อมูลไว้